เฮ้ยเธอทำ IF ไม่ต้องปรับอาหารลดเร็วมาก เรื่องจริง นี่เห็นมาเยอะมาก Amazing ตะลึงพึงพรืด แบบไม่เคยทำ IF มาก่อน มาถึงก็แบบ fast ยาวลดๆไปเลย บางทีก็แบบเปิดตัวด้วย 20/4 21/3 23/1 บางคนก็แบบเปิดตัวด้วย OMAD เลยจ้า แล้วก็กินทุกอย่างที่อยากกิน เฮ้ยลดไวมากแก แต่ผ่านไปไม่เกินปีหนึ่งเด้ง เด้ง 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 น้ำหนักพุ่ง เพราะฉะนั้นใครมือใหม่ อยากลดหุ่นด้วย IF อย่า fast ยาวตั้งแต่ต้นนะจ๊ะ ฟังเสียงร่างกายให้ดีก่อน ถ้าร่างกายปรับตัวเข้าสู่โหมดการดึงไขมันสะสม มาใช้เป็นพลังงานหรือโหมด Fat Adapted fast ยาวทำได้ เช็คให้ชัวร์ก่อน ออสการ์มีลงคลิปเป็นคลิปปักหมุดเอาไว้ ให้คุณผู้ชมได้เช็คค่ะว่าทำ IF มาเนี่ยร่างกายเข้า Fat Adapted หรือยังวันนี้คุณผู้ชมทำ IF แบบไหนกันอยู่บ้างคะ ใครเป็นมือใหม่ไม่เคยทำเลย ใครที่ทำมานานแล้ว เม้นบอกหน่อยวันนี้คุณทำ IF fast กี่ชั่วโมงสำหรับออสการ์วันนี้ออสการ์ทำ 19/5 ค่ะ ใครที่อยากลดหุ่นเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วย IF ลดแบบสุขภาพดีนะ และไม่โยโย่ทีหลังด้วย ลืมกดติดตามออสการ์ทันทีในช่อง Life GO LEAN ค่ะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ